ครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาพบพ้อนะครับกับวิถีวัฒนธรรมประเพณีของคนอีสานอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับซึ่งเป็นวิถีวัฒนธรรมที่ดีงามของชุมชนคนอีสานบ้านเฮานะครับ นอกจากเตรียมที่จะทำปราสาทผึ้งแล้วนะครับ ในการที่ในเทศกาลออกพรรษานี้นะครับเฮาก็มีการทำกระทูบนะครับการทำกระทูบนั้นนะครับก็เพื่อเป็นไว้ทจุดนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาในช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับ กระทูบนะครับกาเฮ็ดมาจากขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวผสมกับขี้หมิ่นหวานหอมนะครับ และพันด้วยกระดาษและก็ พันด้วยไหมนะครับพันด้วยเส้นไหมนะครับ เวลาจุดกะจะเกิดความหอมนะครับเกิดความหอมอบอวลไปทั้งศาลาวัดนะครับเฮากะสิจุดในช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับนี่คือประเพณีบ้านเฮานะครับประเพณีอีสานบ้านเฮาเฮากะสิมีการเฮ็ดกระทูบเพื่อที่จะไว้ตะจุดในช่วงออกพรรษานะครับ ครับ ในสมัยก่อนนะครับเราทำกระทูบนะครับเราก็จะออกมามางั้นนะครับพี่น้องเราจะออกมางั้น มางั้นนั่นเฮากะมาหรือว่ามาทำวัดเย็นนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมีการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับคือเตรียมงานออกพรรษากะสิมีการวันกระทูบซอยกัน แล้วก็สิมีการทำกิจกรรมทำความสะอาดวัด แล้วก็มีการร้องสารพันยะนำนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนเฮานะครับ ครับ วัฒนธรรมประเพณีเหล่านี้นะครับสะท้อนเห็นถึงสิ่งดีงามของชุมชนนะครับการที่เราได้ออกมาร่วมด้วยช่วยกัน สิ่งเหล่านี้คือเฮ็ดให้ชุมชนเฮาได้หันหน้าเข้าหากันครับพี่น้องเฮาได้ออกมาพบปะพูดคุยได้มาทำกิจกรรมร่วมกันเฮ็ดให้เฮาเกิดความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับเฮ็ดให้เฮาได้มาพูดคุยได้มาอ่า เว้าเรื่องเล่าวต่างๆสู่กันฟังนะครับในสมัยก่อนนะครับคนหนุ่มคนสาวก็สิมาจีบกันในงาน เทศกาลออกพรรษาจังซี่นะครับนี่มันในการเตรียมงานจังซี่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งดีงามเหล่านี้นะครับ ก็ยังคงอยู่ในชุมชนบ้านเราอยู่นะครับคือสิ่งที่ดีงามในชุมชนของเฮานะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้ออกมาเตรียมช่วยกันนะครับนอกจากเกิดความสมัครสมานสามัคคีได้หันหน้าเข้าหากันแล้วได้ทำให้ผู้คนในชุมชนได้น้อมนำเข้าใกล้พุทธศาสนาได้มาจรรโลงพุทธศาสนาได้มาค้ำมาสู้พุทธศาสนานะครับพัฒนายกระดับจิตใจให้ผู้คน ได้น้อมนำเรื่องศีลธรรมในจิตใจของผู้คนเฮ็ดให้ผู้คนได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีศีลธรรมนะครับ นี่คือ สิ่งหนึ่งที่เป็น กุศโลบายนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดผู้คนในบ้านเฮาจั่งสิหันหน้าเข้าหาธรรมะหันหน้าเข้าหากันนะครับจึงก่อให้เกิดประเพณีเหล่านี้เกิดขึ้นดึงคนให้เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันได้เข้ามาสืบสานนะครับงานบุญงานประเพณีบ่ว่าสิเป็นการทำปราสาทผึ้งบ่ว่าสิเป็นการทำกระทูบนะครับก็เป็นภูมิปัญญาของชุมชนเรานะครับเหตุจั่งใดเฮาจังสิมีสิ่งดีงามเกิดขึ้นในชุมชนเราคิดแบบแผนขึ้นมาด้วยภูมิปัญญาของชุมชนเรานะครับว่าเฮาจะเฮ็ดแบบนี้ผู้คนในชุมชนจังสีหันหน้าเข้าหาธรรมะจังจะมีความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการนี่คือปรัชญานี่คือแนวคิดที่ดีของบรรพชนเรานะครับในการที่จะทำให้ผู้คนในชุมชนนั้น ที่จะหันหน้าเข้าหาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นี่คือสิ่งดีๆของชุมชนเราประเพณีบ้านเรานะครับ